Santa Fe ยนตกรรม SUV ของฮุนไดที่สร้างมาตรฐานและบรรทัดฐานบนเส้นทางประสบการณ์ 25 ปี ผ่าน 4 รุ่น วันนี้ก้าวมาถึงรุ่นล่าสุดรุ่นที่ 5 รหัส MX ด้วยบรรทัดฐานใหม่ที่ถูกขยับขยายขึ้น และยังเข้าใกล้ถึงแก่นสารของยนตกรรมฮุนได เพื่อเป็นทั้งคันที่พร้อมมอบประสบการณ์ใหม่ที่เชื่อมโยงอย่างถึงกัน เพื่อการใช้ชีวิตทั้งนอกเมืองและในเมือง สิ่งที่เห็นภายนอกรถคือแพลตฟอร์มใหม่ที่ทำถึงเพื่อเข้าถึงทุกไลฟ์สไตล์ได้ดีกว่า ครั้งแรกกับรูปทรงเหลี่ยม Boxy Shape ที่ยังมีพลวัตเพราะออกแบบให้มีค่าสัมประสิทธิ์ที่ 0.29 ด้านหน้าอาจจะดูทึบเหมือนรถ EV แต่ความจริงยังไม่ใช่นะคะ อัตลักษณ์รูปตัว H ของฮุนไดพบได้ที่ไฟหน้า กระจังหน้า กันชนหน้า และไฟท้าย กระจก Privacy Glass เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับภายในรถ ตั้งแต่กระจกหน้าต่างของแถวที่ 2 ไปจนถึงกระจกหลังรถ ทั้งคันไม่ได้สวยอย่างเดียว แต่ยังปรับปรุงคุณภาพภายนอกด้วยโครงตัวถังมาตรฐานใหม่ที่หลอมขึ้นโดยใช้กรรมวิธี hot stamp ยางเปลี่ยนจาก 19 นิ้วเป็น 18 นิ้ว เครื่องยนต์และระบบไฮบริดคาดหวังได้ทั้งเรื่องความดีเยี่ยมกว่าทั้งในด้านสมรรถนะและอัตราสิ้นเปลือง ไปได้ไกลกว่า และวันนี้ยังมีมาตรฐานถึง Euro 6 ฮุนไดยังเลือกใช้ระบบไฮบริดแบบคู่ขนานหรือ Parallel โครงสร้างของระบบไฮบริดยังเหมือนเดิมนะคะ กล่าวคือ เครื่องยนต์ติดมอเตอร์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ใต้เบาะคนขับ และตำแหน่งแบตเตอรี่รถที่ท้ายรถ กำลังรวมจากเครื่องยนต์และแบตเตอรี่วันนี้ทำได้ถึง 232 แรงม้า ระบบส่งกำลังวันนี้เป็นแบบ Column Shift 6 จังหวะ ปุ่มเลือก 3 รูปแบบการขับขี่กับครั้งแรกที่ให้สามารถกำหนดและบันทึกสไตล์การขับของผู้ขับได้ ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut และช่วงล่างด้านหลัง Multi-Link แต่ได้รับการปรับเซตใหม่ทั้งหมดเพื่อคันใหม่ทั้งคันนี้โดยเฉพาะรวมถึงใช้บุชยางใหม่ เพื่อผลลัพธ์ในการลดอาการและความรู้สึกที่ไม่พึงประสงค์ของผู้ขับขณะขับขี่ลงไปอีก ขณะเดียวกันคือลดเสียงรบกวนที่จะเข้าถึงห้องโดยสาร ระบบความปลอดภัยก็ขยับมาตรฐานใหม่พร้อม Smart Sense ADAS 13 รายการ แนวคิดการออกแบบภายในคือ ความไม่ธรรมดาที่เกิดขึ้นมาแล้วจากความธรรมดาที่ฮุนไดทำได้สำเร็จ แบบแผนภายในวันนี้ 6 ที่นั่ง ทุกอย่างดูพรีเมียมกว่ารุ่นที่แล้ว จุดเด่นจุดแข็งภายในก็มีมากมายขึ้น พร้อมทุกอย่างให้ตอบโจทย์คนวันนี้ได้มากยิ่งกว่าเดิม แล้วก็เช่นเคยค่ะ อุปกรณ์บางรายการคืออุปกรณ์สงวนให้กับรุ่น Prestige ใหม่วัสดุลายไม้สีดำแทนไม้จริง ประดับตามคอนโซลและแผงประตู ครั้งแรกกับแท่นวางชาร์จโทรศัพท์สมาร์ทโฟน 2 ตำแหน่ง นวัตกรรมครั้งแรกของโลก ช่องเก็บของพร้อมฝาปิดนวัตกรรมใหม่ Bilateral เปิดได้ 2 ฝั่งจากทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ถ้ายังจำกันได้นะคะว่า Santa Fe รุ่นที่แล้วซันรูฟเป็นแบบช่องใหญ่ช่องเดียว แต่วันนี้แยก 2 ตำแหน่งเหมือน Staria Premium แล้วนะคะ เบาะนั่งทรงใหม่วัสดุหนังแท้ผสมสังเคราะห์พร้อมเอกลักษณ์ H Shape แถว 2 เป็น captain seat แทนเบาะ 60-40 รายล้อมด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมาย สิ่งที่แตกต่างจาก Palisade คือ มีพับเบาะขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้า ช่องแอร์อยู่ที่เสา B-Pillar ทั้งซ้ายและขวาแทนคอนโซลกลาง และจึงมี One Touch Walk-in ปุ่มกดบนไหล่เบาะเพื่อให้เข้าถึงแถว 3 ของห้องโดยสารได้ง่าย หลังเบาะแถว 3 ยังมีปุ่มกดพับเบาะแถว 2 แต่จะแตกต่างจากรุ่นที่แล้วตรงที่การพับเก็บด้วยไฟฟ้า ไม่ใช่กลไกพับตลบที่ไม่ใช่ระบบไฟฟ้า ที่แถว 3 นี้ยังออกแบบให้มีความใหญ่พิเศษจนเป็นอีกจุดขายสำคัญ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบสมาร์ทใหม่ หลายคนต้องการรถยนต์ที่เปรียบเป็นศูนย์รวมของครอบครัว และวันนี้ HyundaiMobilityThailand ได้นำเสนอรถ SUV รุ่นใหม่ Santa Fe Generation ที่ 5 รหัส MX ที่เป็นได้มากกว่าและเหนือกว่าทุกความต้องการ เต็มที่กว่าที่เคยเต็มที่พร้อมเพื่อทุกรูปแบบการใช้ชีวิต All-new Santa Fe 1.6 Hybrid Turbo ขับเคลื่อนล้อหน้ามี 2 รุ่นย่อย Exclusive ราคาจำหน่าย 1,599,000 บาท Prestige ราคาจำหน่าย 1,749,000 บาท รับประกันคุณภาพ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร รับประกันระบบไฮบริด 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร เพราะทั้งคันสร้างมาเพื่อขยายประสบการณ์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ด้วยการเชื่อมโยงทั้งในเมืองและนอกเมือง เชิญสัมผัสและทดลองขับ All New Santa Fe ได้ตั้งแต่วันนี้ที่ฮุนไดปทุมวันค่ะ